เอาละครับช่วงนี้นะครับขออนุญาตทดสอบนะครับเอ่อทดสอบเสียงนะครับในการ live stream นะฮะทดสอบทดสอบ
ทำไมมันแอคจังเลย
ทดสอบครับก็ลำดับต่อไปนะครับผมขอเรียนเชิญนะครับท่านประธานในพิธีนะครับท่านเอ่อด็อกเตอร์ผู้ช่วยศาสตราจารย์เอ้าไม่ใช่ไม่ใช่ออกออกครับออกอาจารย์แต่มันเบามากเลยผมเร่งสุดแล้วผมเร่งสุดแล้ว
แล้วคุณยังไม่เจอใน dashboard กูเลยนะ
มันเบามากเลยครับ
กูยังไม่เจอใน dashboard กูเลย
ครับก็นะครับ
กดไลฟ์สดอ่ามา
ครับ
โอเคเข้าใจละ
แต่มันเบามากเลย
แต่ว่ามันกดในนี้ไม่ขึ้นอ่ะมาแล้ว
แต่มันเบา
ภาพเป็นไงภาพ
ภาพก็เนี่ยครับเร่งแสงเอ่อ
อืม
ภาพเป็นไงครับ
โอเคใช้ได้
ตัวโอ้ยหลุด
รอมันเปลี่ยนภาพ delay นานเท่าไหร่
เปลี่ยนแล้วครับ
โอเค
แต่เสียงเสียงมันเบาไหม
เดี๋ยวกูลองดูภาพนี้หน่อย
เดี๋ยวกูเร่งอ่ะ ครับ
เสียงเบาอะไรก็ไม่ต้องไม่ได้เปิดไม่ใช่หรอ
มันออกนะครับ
ก็เราไม่ได้พูดอ่ะ
เมื่อกี้ผมพูดไม่ตอนผมพูดมันเบา
มันออกมาแล้ว ก็ใช่ไงก็ตอนนี้เราไม่ได้พูดไง
อ๋อตอนไม่พูด
เออ
ไม่แต่ไม่ผมพูดถึงผมพูดถึงว่าตอนที่ผมพูดอะมันเบาเสียงไอ้ออกจากไลน์มันเบา
อะไรวะติ๊ก ดูนี้ก่อนนะ
ครับก็นะครับขอ
ดูอยู่หนึ่งคนอ๋อไอ้ติ๊กเนี่ย
กล่าวสวัสดีนะครับผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มางานในวันนี้นะครับก็นะครับช่วงนี้นะครับอยู่ช่วงในการทดสอบการ live stream นะครับน้องๆที่ตีแบดอยู่ก็อ่า
ไม่รู้พูดปกติพูดไงวะ
อ๋อพูด
ณ สถานศึกษาแห่งนี้ที่อยู่คู่เมืองกำแพงเพชรมานาน ตั้งอยู่บริเวณฝั่งตะวันตกของแม่น้ำปิง นั่นคือ โรงเรียนวชิรปราการวิทยาคม เคยสงสัยกันหรือไม่ว่า ชื่อนั้นสำคัญอย่างไร และทำไมถึงใช้ชื่อนี้ วันนี้เรามาหาคำตอบ ความหมาย และคุณค่าของคำว่า วชิรปราการ ในอดีตเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ได้ก่อตั้งโรงเรียนแห่งนี้ เดิมชื่อ โรงเรียนเมืองกำแพงเพชร จัดการเรียนการสอนระดับมัธยมศึกษาสายสามัญ สังกัดกองการศึกษาพิเศษ แต่แล้วก็ได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนใหม่ ชื่อว่า โรงเรียนวชิรปราการวิทยาคม โดยอัญเชิญพระนามมงคลของพระยาวชิรปราการ บุคคลสำคัญแห่งประวัติศาสตร์ ดำรงตำแหน่งเป็นผู้สำเร็จราชการเมืองกำแพงเพชร มาเป็นมงคลนามในการตั้งชื่อของสถานศึกษาแห่งนี้ ย้อนกลับไปในสมัยกรุงศรีอยุธยาเสียเอกราชครั้งที่สอง พระยาวชิรปราการ ผู้นำทหารตีฝ่าวงล้อมของกองทัพพม่า ไปทางด้านทิศตะวันออกของกรุงศรีอยุธยา เพื่อรวบรวมผู้คนและยุทธปัจจัยต่างๆ สู้รบกับกองทัพพม่าอีกครั้ง ทำการขับไล่ทหารพม่าในการดูแลของซุกี้พระนายกองออกไป ถือเป็นการกอบกู้เอกราชให้กับสยามประเทศ
ช่วงเอาละครับช่วงนี้นะครับปิดเพลงสักครู่หนึ่งนะครับ เนื่องจากทำการทดสอบ live stream นะครับ เดี๋ยวลิขสิทธิ์นะครับอ่าทดสอบทดสอบทดสอบ โอเค